ำสั่งหรืออำนาจในส่วนไหนที่ให้เขาดำเนินการ ออกใบเสร็จโดยระบบเนี่ยไอ้นี้ชัดเจนระบบมันจะคุมให้เราอยู่แล้วซึ่งเราไม่ต้องจำเป็นต้องใช้ คือส่วนนั้นตั้งแต่คือมันจะมีอยู่3เวอร์ชันเวอร์ชันแรกก็คือตรงหนึ่งซึ่งณเวลานั้นเนี่ยการรับและเบิกจ่ายเงินยังไอการรับเงินยังมีอยู่ปกตินะครับแต่ทีเนี้ยในรอบที่2เนี่ยที่มีการปิดระบบเนี่ยแล้วไปตรวจเจอว่ามีการไปจัดทำใบเสร็จกันเองเนี่ยซึ่งปกติเนี่ย ยกเว้นจะมีการไปวางระบบ อย่างอื่นเพิ่มเติมขึ้นมาเช่นการจัดเก็บรายได้บางประเภทมันจำเป็นต้องแยกออกไปแล้วก็ไปแยกใช้ใบเสร็จต่างหากเหมือนที่ผมว่าการทำเอกสารย้อนหลังเนี่ยผมไม่ทำอยู่แล้วเพราะมันเป็นการไปสร้างหลักฐานเท็จเพิ่มเติมขึ้นมาที่ทั้งนั้นต้องดูระเบียบรับและเบิกจ่ายเงินเรื่องในเรื่องของการรับเงินในเรื่องของการระเบียบรับและเบิกจ่ายเงินเลยนะครับว่าควรจะมีข้อความอะไรยังไงซึ่งโดยปกติเนี่ยโรงพิมพ์ต้องมั่นใจได้ว่ารายได้นั้นเนี่ยเป็นรายได้ที่สามารถรับได้ตามกฎหมายนะครับเพราะรายได้บางอย่างเป็นรายได้ของเทศบาลไม่ได้เพราะฉะนั้นการที่ออกใบเสร็จเองแล้วรับเงินนั้นเข้ามาเป็นรายได้เนี่ยนะครับเป็นเงินรายได้ที่รับมาโดยถูกต้องหรือเป็นไปตามระเบียบไหมไอ้ตัวเนี้ยมันเลยเกิดข้อบกพร่องก็เลยจำเป็นต้องเรียกมาคุยกันใหม่ว่าที่มันถูกอ่ะมันควรจะทำยังไงแล้วก็จะไปต่อกันได้โดยที่ ไม่ เลยเรียกมาคุยกันเพราะทุกอย่างเนี่ยหากทำ เราต้องทำเหมือนกันหมดทั้งระบบแล้วก็เข้าใจ